ล่าสุดมีคน anti แฟนใน IG ในเฟซบุ๊กเต็มเลยเราเห็นหรือยังคะ
ได้เห็นแล้วครับเพิ่งได้เห็นเมื่อไม่วันไม่นานมานี้เองครับ
รู้สึกไงบ้างคะเจมส์
ก็จริงแล้วผมก็เสียใจครับเสียใจอยู่แล้วครับเสียใจแล้วก็ถ้ามีอะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวผมจะพยายามปรับแล้วก็แก้ไขให้เท่าที่ผมทำได้สุดนะครับ
มันบั่นทอนเราเยอะไหมคะ
มันบั่นทอนจิตใจไหม เจออย่างนี้
ก็ถามว่าบั่นทอนไหม ก็บั่นทอนบ้างครับแต่ว่าผมก็แต่ว่าผมก็ยังโชคดีที่ยังมีทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจอยู่ก็ดีใจครับดีใจที่ทุกคนยังคอยสนับสนุนอยู่ทุกคนยังคอยรักและห่วงใยอยู่
อยากจะบอกอะไรกับคนที่ตั้งอันนี้ขึ้นมาแบบเหมือนกับ
ผมว่าจริงๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณเขามากกว่านะครับเพราะว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มองผมในอีกมุมหนึ่งที่คอยติคอยชมคอยผมว่าผมรับคำติคำชมทุกคนอยู่แล้วครับถ้ามีคำติก็ยิ่งดีเพราะเราจะได้ปรับปรุงตัวเองที่
อืม
อันไหนที่ไม่ดีหรือว่าอันไหนที่ไม่ดีเราก็ปรับปรุงได้แก้ไขได้ครับ
ถึงเจมส์กระแส anti เกิดขึ้นมามันไม่ได้มาจากตัวเราแต่มันมาจากคนรอบข้างเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วผมก็มีแค่เป็น นักแสดงนะครับก็มีหน้าที่แค่ทำงานละครแล้วก็ทำงานอะไรที่ทำให้ความบันเทิงกับคนดูอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะคุยกับทาง พี่ปิ๊กนอกผู้จัดการผมครับแล้วก็ได้ว่ากันอีกที
ครับ ครับส่วนตัวอย่างเจมส์กลัวไหมว่าทั้งสองฝั่งทั้งคนที่แบบสนับสนุนเรากับฝั่งที่แบบ anti เราเนี่ยเขาจะมาตีจะมาอะไรกัน
ตีกันเองเอ่ย
ก็อย่าตีกันเลยครับอย่าตีกันเลยครับเพราะจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ มีโอกาสได้เข้าไปดูสักเท่าไหร่ครับเพราะช่วงนี้แบบว่าละครเร่ง on air กันเยอะเกือบทุกเรื่องเหมือนกันครับแต่ก็ดีใจครับดีใจที่ แต่ก็เนาะอย่าทำอะไรกันเลยนะครับ
ไม่ได้ follow ใช่ไหมคะจีนะ
ไม่ได้ follow ไม่ได้ follow ครับ
เจมส์คะเห็นบอกว่าผู้ใหญ่ทางช่องเรียกคุยเพราะว่าเรามีข่าวฉาวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่ได้มีเรียกคุยเลยครับผมก็ยังทำงานของผมที่กองละครอะไรอยู่กันครับแต่ก็ พอดีว่ายังไม่ค่อยได้คุยกับพี่ปิ๊กเหมือนกันเพราะพี่ปิ๊กกลับไปหาแม่มาที่อุดรครับก็เพิ่งกลับมาวันนี้ก็เพิ่งได้เจอกันก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันเลยครับ
ค่ะ เขาบอกว่าปัญหาต่างๆมาเพราะผู้จัดการก็เลยอาจจะแบบว่าอยากเปลี่ยนตัวอะไรอย่างนี้
คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามีเรื่องอะไรก็คงจะเข้ามาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันมากกว่าครับ
ครับ
อืม
ไอ้แล้วอย่างเรื่องนุ้ยเหมือนหลายคนว่ามันจะจบแต่มันก็ยังไม่จบครับมันยังไงครับตอนนี้เราอยากยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับก็อยากให้ ก็ ต้องขอโทษอีกทีนึงครับถ้าเกิดว่ามีอะไรหรือว่าใครไปว่าหรือว่าโทษมาก็อาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ คือผมว่าอยากจะขอโทษจริงๆครับแล้วก็คงไม่มีเรื่องอะไรที่มากกว่านี้หรอกครับในเรื่องนี้
อืม ทางเราได้บอกกับแฟนคลับเราเองนะถึงเรื่อง ยังไปด่าเขาไป พาดพิงเขาอยู่อะไรเงี้ย
คง ส่วนตัวผมแล้วก็ยังไม่ได้บอกอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วแฟนคลับผมว่าก็มีก็น่ารักนะครับตอนที่ผมเจอที่แฟนคลับที่เขามาตามผมตามกองถ่ายอะไรเงี้ยครับก็เขาก็เป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับ
ครับจนมันมีถึงว่าตั้งทีมทนายยื่นโนติสฟ้องร้องอะไรกันจริงหรือเปล่าครับ
อืม
โอ้ยมันตลกมากเลยครับพี่เรื่องนี้คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เออ ค่ะ
แล้วไปถามพี่ปิ๊กนะว่าตรงไงมีข่าวนี้ออกมาอย่างเงี้ยเออ
เออมันมีข่าวนี้ออกมาอะไรอย่างงี้
ก็พี่ปิ๊กก็ได้เมื่อกี้ครับเมื่อกี้เขาว่าพูดในห้องตอนที่ผมแต่งตัวแต่งอะไรอยู่ก็
อ่า
กำลังทำแต่งตัวอยู่เขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าตอนเขาอยู่อุดรนะครับตอนนั้นแต่ว่าสัญญาณมือถือก็ยังไม่ดีอะไรเงี้ยอยู่ที่บ้านเขา
อ่า
แต่เหมือนมีข่าวเหมือนทนายโทรไปหาทางนุ้ยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทนายโทรไปจริงๆ
คง ไม่ใช่หรอกมั้งครับอันนี้ผมอันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆครับไม่ทราบจริงครับ
คือไม่เกี่ยวกับเรา
คิดไหมคะว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้
โอ้ยก็ตอนแรกก็คงไม่ได้คิดหรอกครับไม่ได้คิดหรอกครับแต่ก็ไม่อยากให้มันไปมากกว่านี้แล้วเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆครับ
อืม
เจมส์หวั่นไหมคะว่ารุ่นพี่ในวงการเขาจะแบบต้องเกรงเราขนาดต้องยกมือไหว้เราเหมือนพี่หนุ่มพูดเนี่ย
อ่า
โอ้โห ผมเวลาผมเจอใครผมก็ยกมือไหว้อยู่แล้วครับยกมือไหว้ทุกคนแล้วก็คือคงไม่มีรุ่นพี่คนไหนไหว้รุ่นน้องหรอกครับ
อืม อ่า
อืม
จนนี้มันลามมาถึงป้าแจ๋วอีกคนนึงมีป้าแจ๋วเข้ามาด้วยเราได้ไปคุยกับป้าแจ๋วบ้างหรือยังหรืออะไรยังไงบ้างครับ
ก็ได้แล้วครับก็มีโอกาสได้ไปโทรหาแกตอนวันแม่เนาะก็ไปสุขสันต์วันแม่
อ่า
อืม
กับแกด้วยอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วป้าแจ๋วเขาก็ไม่ได้มีอะไรครับ
อืม
ก็พูดแล้วก็พูดในส่วนของเขาไปครับแต่ว่าก็ผมก็ยัง happy กับป้าแจ๋วมาก
เขามีให้คำแนะนำหรืออะไรกับเราบ้างไหมคะ
ก็ให้มีให้กำลังใจครับแล้วก็มีให้คำแนะนำแล้วก็ มีแค่นี้แหละครับก็พูดจากันปกติว่าเป็นยังไงสบายดีไหมอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ่ะ
คนมองว่าจริงๆแล้วเหมือนป้าแจ๋วมาปกป้องเรานิดนึงอะไร
นึงอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่หรอกครับเพราะว่า ก็ผมว่าป้าแจ๋วเขาพูดในสิ่งในมุมมองของเขามากกว่าครับมากกว่าครับก็เป็นเรื่องของป้าแจ๋วเขา
อืม ครับจนนี้เขาบอกว่าจากเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมีเขาบอกว่าเป็นการขบวนการจะล้มเราอะไรเงี้ย
กระบวนการล้มเจมอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบมีอักษรย่อออกมาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับก็นั้นก็ไม่ทราบจริงๆครับแต่ว่าก็ต้องรอดูผมต่อไปครับเพราะว่าตอนนี้กำลังแบบผลิตละครอยากให้ทุกคนได้เห็นกันก็มีละครหลายๆเรื่องครับแล้วก็มีหนังด้วย
อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เราโฆษณาเยอะด้วยหรือเปล่าเพราะแบบตัวที่สี่ตัวที่ห้าแล้วอะไรอย่างงี้
ก็มีอยู่เท่านี้แหละครับก็3-4 ตัวเองครับ
เขาบอกคนที่ออกมาล้มเจมส์เป็นผู้ใหญ่ในวงการด้วยรู้สึกกลัวไหมคะ
ก็ ผมว่าผมก็เป็นแค่เด็กตัวเล็กๆในวงการครับก็ขอให้โอกาสผมเท่านั้นแหละครับ
อ่า
เราเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ไหมคะสำหรับกระบวนการล้มเจมส์จิ
ไม่เคยครับเพิ่งมาเคยได้ยินที่นี่แหละครับเคยได้ยินที่นี่แหละครับ
อืม
เครียดไหมคะพอมีข่าวมาเขาจะล้มเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไป
ก็ผมว่ามันผมทำหน้าที่ส่วนของผมมากกว่าครับถ้าส่วนเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรผมแค่อยากแสดงละครแล้วทุกคนสนุกกับการที่ได้ดูผมก็ happy แล้วครับ
มันต้องระวังตัวมาก
อยากไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างไหม หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจบ้าง
เออ
ก็จริงๆแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบธรรมะอยู่แล้วครับ
ไหม
เขาบอกเหมือนมีแกนนำมาค่ะในเพจแอนตี้เจมส์จิว่ามีมอมาเอาอ่างปอปลาอะไรอย่างเงี้ยเจมว่าไงบ้างไหมคะ
มอปลาอะไรอย่างเงี้ยเป็นอักษรย่อเลย
ก็ไม่ทราบครับไม่ทราบจริงๆว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้าไปดูจริงๆครับ
เอามา
แบบนี้เราต้องไปปรึกษาผู้ใหญ่ไหมคะว่ามีกระบวนการแบบนี้เกิดขึ้นจริง
ก็ไหนก็คงเป็นเรื่องผู้ใหญ่แหละครับเพราะว่าผมก็ยังเป็นเด็กเพราะว่าเราก็ยังไม่
อืม
ผมรู้สึกว่าผมก็ทำหน้าที่ส่วนของผมมากกว่าครับ
เจมส์เหนื่อยไหมคะมีแต่ข่าวเช้าๆพักหลังๆ
ช่วงนี้เออ
ผมไม่ค่อยได้ดูข่าวจริงๆครับเพราะว่าช่วงนี้แบบว่าเร่งถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวจะมีละครที่กำลังออกแล้วก็มีหนังที่โหเรียกว่าคือช่วงนี้ถ่ายหนังกับละครนะครับสองสามเรื่องเนี่ย
เขาบอกว่าเวลามีคนแอนตี้อะไรไม่ได้เกิดจากตัวเราแต่มันเกิดจากคนที่ดูแลเราอะไรอย่างงี้เจมส์จิว่าไงไหมคะ
ก็ 7 วันเลยครับ ก็เดี๋ยวต้องเป็นส่วนของพี่ปิ๊กนะครับที่เขาพูดคุยกันเองครับ
แต่มีบางกระแสเขาบอกว่าเราเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้าถึงตัวยากมันเลยมีข่าวออกมาอย่างนี้โจมตีเราอยู่เรื่อยๆ
โอ้ยก็เข้าถึงตัวง่ายครับง่ายก็แต่ต้องได้แบบว่าเล่นอะไรได้เลยครับ
เคยมีปรึกษาผู้จัดการไหมคะเรื่องที่แบบว่าการที่เราโดนแอนตี้เจมส์จิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีแล้วเหมือนเราไม่รู้เรื่องแต่ว่าทางผู้ใหญ่เขาทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าพี่ปิ๊กเพิ่งได้กลับมาเองครับก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมายครับ
อืม
กับถามถึงเรื่องของพี่หนุ่มลูกพี่หนุ่มมาค่ะเราได้เห็นบ้างหรือยัง
ก็ได้เห็นแล้วครับเพิ่งเมื่อวันก่อนเองครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างพอเจอว่าแบบเป็นข่าวเนี้ย
มันรู้สึกไงบ้าง อืม
ก็ผมว่าก็ต้อง ผมว่า ก็ต้องเป็นเรื่องของพี่หนุ่มเขาแหละครับแต่ก็ต้อง ขอบคุณพี่หนุ่มเขาด้วยที่คอยสั่งสอนเราหรือไม่ก็มีอะไรที่ไม่ดีก็บอกจากันบอกกล่าวกันได้ครับ
อยากจะฝากบอกแฟนคลับไหมคะที่แบบหลับหูหลับตาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงไม่ขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ มันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับในเรื่องนี้ที่ประเด็นที่เกิดขึ้นมาครับ
ต่อไปอาจจะต้องเดินไปหรือนั่งรถเมล์ไปทำงานไปเรียนไหมจะได้เข้าตัวง่ายๆหน่อยอะไรอย่างนี้
คิดไหมคะ
ไม่เพราะปกติผมก็ใช้รถนู้นรถนี้ไปเหมือนกันนะ
เออเออ
หรือว่า นี่ไงก็เนี่ยอยู่กันเต็มเลย
อ่าอ่า
แต่ว่าก็ไม่ยากหรอกครับ
คิดไหมคะว่าเราเจอข่าวฉาวสกัดดาวรุ่งในตอนนี้
เออกลัวไหมแบบการเป็นสกัดดาวรุ่งอะไรอย่างนี้
ก็อย่างที่บอกไปครับว่าผมแบบว่าอยากจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดแค่นั้นเองครับอยากจะเล่นละครอยากจะมีสมาธิกับมันมากกว่า
ตอนนี้เครียดไหมอะตอนนี้มีวิธีเครียดหรือมีคนให้กำลังใจยังไงบ้าง
ก็มีเครียดบ้างครับมีคนให้กำลังใจเยอะแต่ว่าคือด้วยความที่ผมเป็นนักแสดงนะครับเวลาที่เข้าเซตหรือว่าอะไรที่ต้องใช้สมาธิมันก็ไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทำให้งานออกมาไม่ดี
อ่า
เราคิดว่าเราดังเร็วเกินไปเหมือนกว่าคนอื่นใครเขา
ก็คงไม่หรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆผม ในห้างคุณชายเขาก็ดังเหมือนกันก็ดังพอๆกันแหละครับ
อะอย่างวันนี้มีถ้าคุณชายไปออกงานแต่เราไม่ไปคนเดียวเขาบอกว่าเราไม่ยอมไปเพราะว่าเราไม่รับงานอย่างนี้
คือจริงๆแล้วผมวันนี้ผมมีละครเรื่องทองเนื้อเก้าครับ
อ่า อ่า
กับพี่ออฟแล้วก็เป็นวันที่ปิดกล้องด้วยปิดกล้องแล้วทองเนื้อเก้าก็เลยไปไหนไม่ได้อยู่แล้วครับไปไหนไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็
ไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่งานพรีเซนเตอร์เราเลยไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องของเวลาจริงๆครับอย่างที่บอกไปแล้วก็คือเป็นกองพี่ออฟด้วยก็แบบว่าสนุกครับก็เลยยังอยู่กับพี่กอฟพี่ออฟครับ
แต่ข่าวฉาวขนาดนี้เราต้องปรับตัวมากขึ้นไหมคะเจมส์
ก็จริงๆแล้วผมก็เป็นปกติของผมอยู่แล้วครับก็เป็นแค่แบบว่าเด็กแบบว่าบื้อๆคนนึงอะไรเงี้ยก็เป็นปกติครับ
พี่ปิ๊กมีสอนหรือว่ามีอะไรแนะนำให้เราตรงนี้ไหมคะ
ก็แนะนำครับแนะนำก็เพราะว่าพี่ปิ๊กเขาก็บอกตลอดครับว่ามันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองแหละเขาก็บอกมาครับแต่ก็ผมก็ทำตัวปกติของผมเลยครับ
อ่า
ถ้าเจอข่าวลบขนาดนี้กลัวไหมคะว่าจะดังเร็วไปเร็ว
ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าผมแบบว่าตั้งใจทำละครจริงๆละครจริงๆ